3 ตัวกับค่าน้ำที่มันไหลขึ้นไหลลงที่น่าสนใจ เมื่อวานนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวที่ยกเย้าเจ้ากันไปอย่างนาโปลี แต่ 2 ตัวที่เหลือครับอย่างอินเตอร์และก็บาเลนเซียมาครบมาหมดมาเต็ม ใครที่ตามแนวทางของหินวินนิ่งเมื่อวานนี้ก็แสดงความดีใจด้วยละกัน เดี๋ยววันนี้เรามี 3 ตัวที่ค่าน้ำไหลขึ้นไหลลงที่น่าสนใจมาฝากเหมือนเดิม แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ขอฝากครอบครัวของเราด้วยแล้วกัน ใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับ ปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำบรรยายสู่ทางเข้าครอบครัวเราอยู่อ่ะ3ตัวที่น่าสนใจวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่กันโซซีเรียอาอิตาลีเลยนะครับเอซีมิลานครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของมอนซ่าครับคู่นี้ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับเอซีมิลานเองในบอลถ้วยในบอลยุโรปเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะครับส่วนทางฝั่งของมอนซ่าเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เนาะวันนี้นะครับในเรื่องของ HDK เชิงลึกที่เปิดมาให้ทางฝั่งของ AC มิลาน2ช่วงตัว และก็มีการปรับไหลลงอยู่ 1 ระดับนะครับถ้าหากว่าใครไป AC มิลานวันนี้เนี่ยอาจจะมีการเจ็บตัวได้นะครับพอมองจากค่าวอเตอร์แล้วยังดูไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างมอนซ่าดีกว่าครับเชื่อว่าแพ้แพ้ไม่ขาด และสำหรับคู่ที่2นะครับกระโดดข้ามกันไปที่ลาลิก้าสเปนได้เลยเอสปันยอนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของรัฐพันมัสนะครับเอสปันยอนเนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆ2นัดที่ผ่านมาเนี่ยผลงานกลับสวนทางกันเลยนะครับและบวกกับแฮนดิแคปวันนี้นะครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของเอสปันยอนได้เปรียบนะครับมองดูแล้วมันยังไม่น่าสนใจนะครับวันนี้เอสปันยอนต้องบังคับชนะถึง2เมล็ดขึ้นไปถึงจะได้เฮเต็มนะครับมองดูแล้วนะครับในเรื่องของค่าวอเตอร์เนี่ยยังไม่น่าจับต้องสักเท่าไหร่วันนี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างรัฐพันมาร์ดีกว่าครับและสำหรับคู่ที่3นะครับอาราเบสครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของโอซาซูน่าครับคู่นี้ก่อนแข่งนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางฝั่งของโอซาซูน่าได้เปรียบนะครับแต่มันมีการปรับไหลลงอยู่ 1 ระดับนะครับมองดูในเรื่องของวอเตอร์แล้วก็ยังไม่น่าสนใจเหมือนเดิมครับและในสถิติ Head to Head ที่พวกเขาเจอกันครั้งล่าสุดนะครับก็จบกันไปแบบเจ้ากันแบบดุเดือดเลย2-2 วันนี้ครับเลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านดีกว่านะครับเชื่อว่าจะยันไหวเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาราเบสครับ3ตัวกับแฮนดิแคปไหลขึ้นไหลลงและน่าสนใจน่าจับต้องเป็นยังไงกันบ้างครับถูกอกถูกใจบ้างไหมทวนกันอีกครั้งนะครับตัวแรกเนี่ยมอนซ่านะครับตัวที่2เนี่ยเป็นทางฝั่งของรัฐพันมัสนะครับตัวที่3นะครับเป็นทางฝั่งของอาราเบสนะครับชอบเหมือนกันจัดตามกันได้ไม่ชอบยังไงจะขัดจะสวนเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำบรรยายสู่ทางเข้าครอบครัวเราอยู่ครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ